สวัสดีครับ มื้อนี้ผมคิดอยากกินปลาหมึกย่างนะครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ นะครับผม มาครับ มาจัดกันเลยครับ นี่คือปลาหมึกกระดองโตแบบไซส์ใหญ่ๆ เลยนะครับ ผมก็จะหมักธรรมดาครับ ใส่แค่ซีอิ๊วดำกับน้ำ ก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ เพราะผมบ่ชอบขมิ้นนะครับ ผมก็จะย่างนะครับ ปิดฝานะครับ อบให้เพิ่นจะสุกทั่วถึงแล้วมันจะนุ่มนะครับ ได้ที่แล้วก็พลิกไปนะครับ ค่อยๆ ย่างไปครับ ผมก็จะใช้ไฟฟ้านะครับ เตาไฟฟ้าครับ บ่ได้ใช้เตาถ่านนะครับ คือว่ามันบ่มีเวลานะครับ มันดูยุ่งยากนะครับ เอา มาครับ ระหว่างรอสุกเฮาก็มาตำครับ ตำซีฟู๊ดปลาร้าแซ่บๆ นะครับ พริกแห้งครับ ใส่ไปครับ ผงนัวน้อยครับ โขลกบาดนี้ เด็ดแน่นอน น้ำจิ้มนี่เชื่อผมว่าสุดยอด นี่ครับ หยาบแล้วเฮาก็ใส่ลงไปครับ พริกต่างๆ นะครับ พริกแดงจินดา พริกสวนนะครับ แล้วกระเทียมนะครับ ก็ตำให้มันหยาบสวยๆ พอดีนะครับ อย่าให้มันหยาบหลายนะครับ บางคนเฮ็ดเป็นหน่วยโขลกเขล มันก็เฮ็ดให้น้ำจิ้มสีสันบ่ค่อยสวยงามนะครับผม เอาให้มันหยาบสวยพอดีนะครับ นี่ครับ ให้มันได้ประมาณนี้นะครับ พอได้ที่แล้วปุ๊บ เฮาก็จะมาปรุงคาครกเลยครับ มันจั่งแซ่บครับผม ใส่ผงนัวลงไปเพิ่มนิดนึงครับ น้ำตาลนะครับ ติดหวานหน่อยครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ใส่ไปค่อยๆ ปรุงครับ บักนาวครับ บีบลงไปครับ ตามชอบนะครับ รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวนำนิดนึง แล้วก็ติดหวานมาอีก แล้วก็มีนัวเค็มของปลาร้านิดนึงนะครับ เอาสามรสไปเลยครับ ใส่ผักหอมชีลงไปครับ โคเล่โคเล่ครับ แล้วซิมเบิ่งนะครับ ขาดเหลือหยังเฮาก็เติมไปนะครับ ผมขาดปลาร้าครับ แล้วก็บักนาวนิดนึงครับ เพราะว่ามันออกหวานไปหน่อยนะครับ นี่ครับ เสิร์ฟครับ นี่นะ สีสันเขาจะแจ่มแจ้งแล้วก็หอมนัวครับ มาครับ มาดูปลาหมึกครับ ได้ที่ยังครับ เช็คครับ ยังครับ ก็จะย่างปล่อยไปครับ แล้วก็จะมาพลิกอีกทีหนึ่งนะครับ ปล่อยไป บ่ปิดฝานะครับ เดี๋ยวมันจะดูแฉะไปครับ ปล่อยให้น้ำมันระเหย มันแห้งจักหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ดูครับ สุกได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะครับ บาดนี้ นี่ครับ หั่นเสิร์ฟลงจานนะครับ เอาชิ้นพอดีคำนะครับ นี่ครับ ปลาหมึกนี่นุ่มๆ นะครับ บ่แข็งกระด้างเกินไปนะครับ ย่างให้มันนุ่มหอมนี่ครับ เสิร์ฟลงมาแล้ว กับแกล้มกับน้ำแดงเย็นนะพี่น้องนะ นี่ครับ น้ำจิ้มเฮาเบิ่งครับ มันจะสวยแบบนี้ครับ นี่ แซ่บแน่นอน ซิมเบิ่ง มือซิมครับ มือซิม เป็นไง
แซ่บ
ถูกใจบ่
ถูกใจ